โดยวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐนะฮะช้ากว่าเวลาประเทศไทย 12 ชั่วโมง ที่อาคารวุฒิสภาสหรัฐครับนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ หารือทวิภาคีนะครับกับนายคริสโตเฟอร์แวนฮอลเลนสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐรัฐแมริแลนด์ประธานอนุกรรมาธิการด้านเอเชียตะวันออกแปซิฟิกและนโยบายความมั่นคงทางไซเบอร์ระหว่างประเทศครับแล้วก็ยังเป็นคณะกรรมการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศวุฒิสภาสหรัฐนะครับในโอกาสที่เดินทางเยือนสหรัฐอย่างเป็นทางการที่กรุงวอชิงตันครับมีนายสีหศักดิ์พงษ์เกตแก้วนะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศเข้าร่วมหารือด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับก็หารือเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐและสถานการณ์ในเมียนมา ซึ่งวุฒิสมาชิกแวนฮอลเลนครับชื่นชมข้อริเริ่มของไทยนะครับในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวเมียนมาแล้วก็แสดงความเป็นห่วงตัวประกันชาวไทยในกาซาด้วย นอกจากนี้ครับทั้งสองฝ่ายยังแสดงความยินดีที่มีการจัดตั้งกลุ่มพันธมิตรไทยสหรัฐหรือว่า US Thai Alliance Caucus ในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ โดยวุฒิสมาชิกแวนฮอลเลนครับยินดีที่จะสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในลักษณะเดียวกันในกรอบของวุฒิสภาสหรัฐต่อไปครับ